อืมพี่น้อง ตำเหลารวมค่ะ ซดน้ำเลยล่ะค่ะบาทแรกนัวนัว กินกลางดึกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะตำไว้แล้ว อืม ถั่วพูค่ะ อืม สายแซ่บสายนัวมาเด้อค่ะเด้อ มากินส้มตำนำกันค่ะ อิหล่ากินตำ ส้มตำเหลารวม มีแซลมอน มีกุ้ง มีหอยนางรม หอยแครง หมูยอค่ะ ปูม้าหมด มื้อนี้ อยู่ร้านอิหล่าพากินค่ะ ครกบ่ได้ว่างเลยพี่น้อง ตำหมด สามรอบของได้เติมสามรอบ ขอบคุณพี่น้องไทยสารคามด้วยค่ะพี่น้อง สุขุสุขคน แวะมาชิม ถูกใจค่ะ ขอบคุณ หลานวิสีน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะมารีวิวให้เอื้อย ลูกค้าแตกอยู่ตื่มตื่มอยู่ แม่ค่ะเห็นแบบนี้อะ ดีใจค่ะฮ้อนปานใดเมื่อยปานใดก็สู้ค่ะพี่น้อง แซ่บไปนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บ ตำเผ็ดกลางๆค่ะ อืม อืม แซ่บนำกัน อืม แซ่บ ป๊าดพี่น้อง บ่แม่นว่าโพดว่าโพดพี่น้องค่ะ ขายดิบขายดีก็ย้อนว่า มีปลาแดกดีๆค่ะพี่น้องค่ะน้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะพี่น้องค่ะสูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้ออีหล่าตำด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ ใส่น้ำปูไปจวักด้วยค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยขายดีค่ะเอาส่งฟรีโอนด้วยค่ะพี่น้องค่ะปลาร้าสองขวดน้ำปูหนึ่งกระปุกนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทส่งฟรีโอนนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้หลายก็นี่เอา ปลาร้าอีหล่าสามขวดแบบนี้นะคะ น้ำปูไปอีกหนึ่งขวดอย่างนี้นะคะพี่น้องค่ะ สองร้อยยี่สิบสี่บาทส่งฟรีโอนด้วยพี่น้องเด้อคอยบอกเลยแซ่บซื้อไปไม่มีผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำและแนะนำบอกต่อนะคะพี่น้องค่ะ ซ้ำโปรส่งฟรี จับจองเอาค่ะพี่น้องค่ะ เปิดร้านขายส้มตำอีหล่าก็ใส่น้ำปลาร้าอีหล่าพากินนี่แหละค่ะพี่น้อง ก็น้ำปู สะอาดปลอดภัยจดอย. อยากให้พี่น้องเพิ่นได้กินน้ำปลาร้าที่มีคุณภาพนะคะบ่บ่บ่ได้เอาน้ำปลาร้ามาต้มปรุงเองเด้ค่ะ เพราะว่าหยัง ย้านเพิ่นท้องเสีย เลยเอาน้ำปลาร้าเนี่ยที่จดอย.เป็นขวดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง คือแซ่บ อืม แซลมอนคือแซ่บแท้สู มันๆเนาะหอมๆ อืม อืมพี่น้อง บ่แม่นว่าเว้าโพด แซ่บ ตำถึกปากเจ้าของพี่น้อง อืม อ๋อ ซดก่อนจากค่ะ นัว แซ่บ หอม ผู้ใดท่านใดเคยกิน เคยลองแนะนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บนัวอย่าบอกใครเลยนะพี่น้องค่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้แหละพากินกะไม่กินแซ่บๆนัวๆตอนดึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะแม่นสิหาทุ่มหรือติพี่น้องนะผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์กะทักแชทมาเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แหละพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า